ครับเรามาพบกันในตอนที่สอง ในตอนที่สองนี้จะว่าด้วยเรื่องความละเอียดของภาพนะครับซึ่งเราจำเป็นต้องรู้มีความรู้พื้นฐานนะครับ ความละเอียดของภาพนั้นเราจะวัดเป็น หน่วยนะครับพิกเซลต่อตารางนิ้วนะครับหมายถึงว่าในหนึ่งตารางนิ้วนั้นจะมี สีอยู่กี่จุดขอเรียกเป็นจุดนะครับแม้ว่าพิกเซลจะ เป็นลักษณะเป็นของตารางสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นลักษณะของจำนวนพิกเซลต่อในหนึ่งตารางนิ้วอย่างภาพแรกเนี่ย นะครับมีค่าความละเอียดอยู่ที่เจ็ดสิบสอง พิกเซลนะครับต่อตารางนิ้วสังเกตว่าภาพตาของนกเนี่ยจะดูเบลอๆนะครับดูเบลอๆเมื่อขยายที่เปอร์เซ็นต์ที่เท่ากัน นะครับ ส่วนภาพตรงกลางนี้มีความละเอียด หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพิกเซลต่อตารางนิ้วชัดขึ้นนะครับชัดขึ้นจากกว่าภาพทางซ้ายส่วนภาพทางขวานะครับ เป็นภาพที่มีความละเอียดสูงคือสามร้อย พิกเซลต่อตารางนิ้วนะครับสังเกตไหมครับว่าเวลาเรานำภาพมาจากอินเทอร์เน็ตหรือนำภาพมาปริ้นนั้น นะครับบางทีเราปริ้นออกมาแล้วเอ๊ะทำไมภาพที่เห็นกับภาพที่ปริ้นออกมานั้นความคมชัดดู ไม่เหมือน เหมือนที่ตาเห็นนะครับคราวนี้ Photoshop เนี่ยจะมีจะมีการบอกนะครับว่าภาพที่คุณนำมาเนี่ยปริ้นได้ขนาดแค่ไหนนะครับโดยไปที่ Image นะครับไปเมนู Image Image Size นะครับ Image Size เมนู Image นะครับ Image Image Size นะครับ อันนี้ Image Size นะครับเมนู Image Size นี่นอกจากจะใช้ในการทำการเปลี่ยน ขนาดของรูปนะครับทำการ resize ของรูปแล้วยังบอกคุณคุณสมบัติอื่นๆเช่น เช่นภาพนี้นะครับภาพนี้นะครับ จะบอกว่า Pixel Dimension นะครับหมายถึง มิติของภาพเนี่ย ภาพนี้มีความกว้าง สองพันสามร้อย พิกเซลนะครับสูง สองพัน ยี่สิบสอง พิกเซลนะครับ Document Size หมายถึงว่าคุณสามารถปริ้นภาพได้ไม่เกินนะครับไม่เกิน Photoshop แนะนำไม่เกินกว้างไม่เกินแปดสิบเอ็ดประมาณแปดสิบเอ็ดเซนและสูงไม่เกินเจ็ดสิบเอ็ดเซนนี่คือสัดส่วนนะครับแปดสิบเอ็ดกับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ส่วน resolution เห็นไหมครับเจ็ดสิบสองพิกเซลต่อ ตารางนิ้วนะครับแต่ก็มีพิกเซลต่อเซนติเมตรให้เลือกนะครับแต่ก็ไม่เป็นที่นิยม นะครับเช่นถ้าเราจะทำการ resize นะครับเช่นด้านบนเนี่ยเราจะเอาลงมาสักเปลี่ยนด้านบนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสมมติเราคำนวณพิกเซลไม่ถูก เรา พอเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่งร้อยลองเปลี่ยนเป็นห้าสิบ เห็นไหมครับ เมื่อเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ย่อลงมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ Document Size ก็หรือภาพที่คุณปริ้นออกมาก็จะเล็กลงมาตามลักษณะนี้ นะครับ พยายามใช้ Image Size ให้เป็นประโยชน์ว่าภาพที่เราใช้นั้นนะครับปริ้นได้ไซส์นั้นไม่เกินเท่าไหร่ หรือ ถ้าเราต้องการ เพิ่มขนาดนะครับหรือลดขนาดเช่น แปดสิบเอ็ด เซนนะครับ แปดสิบเอ็ด เซนลอง สักร้อยเราต้องการเป็นภาพร้อยนะครับ เราต้องการ เพิ่มเป็นร้อยเซนนะครับหนึ่งเมตรนะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ปรากฏว่า มิติของพิกเซลนั้นด้านบนนั้นจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ โปรแกรมจะทำการเพิ่มพิกเซลของภาพนั้นแต่ การขยายพิมพ์ลักษณะนี้ไม่เป็นที่นิยมนะครับไม่เป็นที่นิยม มือใหม่มักจะเข้าใจว่าการ resize ให้ใหญ่ขึ้นจะทำให้สามารถปริ้นภาพใหญ่ๆได้ชัดขึ้นนะครับ ไม่เป็นความจริงนะครับได้ใหญ่ขึ้นก็จริงแต่ภาพไม่ได้ชัดขึ้น นะครับอยู่ที่ว่า ต้นฉบับนั้นมีความละเอียดแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่ถ้าเราทำการลดไซส์ลงมานะครับ จะดีกว่านะครับทำกราฟิกขนาดใหญ่แล้วย่อลงมานะครับขอปิดก่อน ไปที่ Image Size นะครับ เช่นเราต้องการลด ลดขนาดลงมานะครับเราเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ขอปริ้น ที่ขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ Pixel Dimension นะครับหรือมิติของภาพก็จะลดลง อันนี้ส่วนใหญ่เราจะทำกราฟิกขนาดใหญ่แล้ว ใช้ย่อขนาดดีกว่านะครับ เอาละครับเเรามาดูภาพนี้ครับ ความละเอียดไปที่ Image Image Size เห็นไหมครับ มีความละเอียด หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลต่อตารางนิ้ว เราไปดู ภาพสุดท้ายนะครับ Image Image Size นะครับ ความละเอียด สามร้อย พิกเซลต่อตารางนิ้วในขณะที่คุณสามารถปริ้น นะครับปริ้นได้ขนาดประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เซน ครับ ยี่สิบ เซน จากประสบการณ์แล้วภาพที่มีความละเอียดสูงนั้นเมื่อทำการขยายนะครับ จะคงคุณภาพได้กว่าภาพที่มีความละเอียดต่ำ นะครับเช่นเราขยายขึ้นประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอีกประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ภาพที่มีความละเอียดสูงเช่น สามร้อย พิกเซลต่อตารางนิ้วนี้นะครับเมื่อขยายแล้วจะมีคุณภาพมากกว่าภาพที่มีความละเอียดต่ำนะครับเมื่อทำการ ขยายภาพ นะครับส่วนใหญ่ถ้าเราขยายภาพจากอินเทอร์เน็ตแล้วขยายแล้วปริ้นนะครับดึงไปดึงมาปริ้นออกมาแล้วส่วนใหญ่จะแตก นะครับ อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานนะครับในการกำหนดคุณ คุณสมบัตินะครับสรุปคร่าวๆก็คือความละเอียดที่ใช้บนเว็บไซต์นะครับก็คือ เจ็ดสิบสอง พิกเซลต่อตารางนิ้ว นะครับกราฟิกระดับกลางๆความละเอียดกลางๆคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลต่อตารางนิ้วและกราฟิกความละเอียดสูงคือ สามร้อย พิกเซลต่อ ตารางนิ้วนะครับเวลาเราทำต้นแบบทำ master นะครับเพื่อส่งพิมพ์ตามโรงพิมพ์เนี่ย หรือหรือเราต้องการความความละเอียดสูงในการปริ้นนะครับในการปริ้น ให้เราทำอย่างต่ำไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซล นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นกราฟิกสำหรับ สำหรับเอาไปปริ้นนะครับเอาไปพิมพ์เอาไปพิมพ์เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลต่อตารางนิ้ว นะครับ ส่วนถ้า เราสามารถทำได้สามร้อยประมาณสามร้อยพิกเซลต่อตารางนิ้วได้ยิ่งดีนะครับแต่ มันขึ้นอยู่กับว่าเครื่องเครื่องเรานั้นจะทนไหวไหมนะครับสมรรถนะของ ของเครื่องเรานะครับ ส่วนความละเอียดระดับเจ็ดสิบสองนี้นะครับ เป็นความละเอียดที่ถูก ถูกลดความละเอียดมาเพื่อให้พอดีกับเว็บไซต์นะครับส่วนใหญ่เราจะทำกราฟิก กราฟิกที่ค่อนข้างมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับแล้วค่อยลด เมื่อจะนำภาพไปใช้บนเว็บไซต์เราจึง มีการลดความละเอียดไปที่เจ็ดสิบสองมากกว่านะครับไม่ไม่ค่อย จากประสบการณ์นะครับผู้สอนไม่ค่อยทำกราฟิกที่เจ็ดสิบสองพิกเซลต่อตารางนิ้วนะครับส่วนใหญ่จะทำความละเอียดสูงแล้ว เวลาจะนำภาพมาใช้บนเว็บไซต์นะครับ Photoshop จะทำการลดความละเอียดให้ให้อย่างอัตโนมัตินะครับ ที่จะแนะนำนะครับที่จะแนะนำก็คือเช่นเมื่อเราเรียกงานนะครับ ไฟล์ new เรียกงานใหม่มาเรียกกระดาษเปล่าๆมานะครับ จะให้กำหนดนะครับคือจะให้ Photoshop จะถามว่า คุณจะให้ พื้นที่การทำงานของคุณเนี่ย นะครับมีความกว้างแค่ไหนสูงแค่ไหนเช่นเราจะออกแบบในกระดาษ เอ สี่ นะครับขอใช้ขนาด เอ สี่ นะครับที่ ขอกำหนดหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับเช่นเรากำหนดเป็น ยี่สิบเอ็ด กว้าง ยี่สิบเอ็ด นะครับกระดาษ เอ สี่ นะครับ เอ สี่ สูง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับนี่คือขนาด เอ สี่ นะครับ Resolution เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเครื่องเราพอทนไหวนะครับก็ ก็ใช้ที่สามร้อยแต่ลองกลางๆดูก่อนครับ ถ้าเราจะออกแบบกราฟิกแล้วนำไปปริ้นนะครับนำไปปริ้นนั้น ไม่ให้เพื่อไม่ให้ภาพแตกนะครับหรือคุณภาพด้อยเกินเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบพิกเซลต่อตารางนิ้วนี่นะครับ นี่คือค่าที่แนะนำ นะครับ เเมื่อเราต่อไปเมื่อเราทำงานกราฟิกแล้วคงจะเข้าใจว่าการกำหนดความละเอียดนะครับมีผลต่องานของเราในการปริ้นครับ นะครับส่วนถ้าเราต้องการภาพไปนำไปใช้บนเว็บไซต์นะครับก็เราสามารถที่จะลดความละเอียดจากกราฟิกขนาดสูงได้นะครับไม่ไม่อยากแนะนำให้ ให้ทำให้เริ่มทำกราฟิกที่ความละเอียดต่ำนะครับ ที่ตรงอันนี้เป็นการแนะนำการเรียกงานนะครับก็คือไปที่ไฟล์ new นะครับกำหนดขนาดกำหนดขนาดทบทวนให้นะครับ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรกับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับเดี๋ยวขอเรียก ความละเอียดหนึ่งร้อยห้าสิบพิกเซลต่อตารางนิ้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวิร์กช็อปครั้งต่อไป ลองตอบโอเคเห็นไหมครับ เราจะได้กระดาษขนาดเท่า เอ สี่ นะครับกระดาษเท่า เอ สี่ ที่มีความละเอียดหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซล ต่อตารางนิ้วลองดูครับใช้ Image Size เป็นประโยชน์เห็นไหมครับ มีความละเอียดที่หนึ่งร้อยห้าสิบพิกเซลต่อตารางนิ้วอันนี้เป็นเป็นค่าที่แนะนำนะครับว่าเวลาเราออกแบบกราฟิกนั้น เช่นเราต้องการที่ เอ สี่ เนี่ยที่ขนาดพอดี เอ สี่ นะครับ ความละเอียดไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนี่เป็นค่าที่นิยมใช้กัน นะครับ สำหรับเรื่อง ความละเอียดของภาพนั้นนะครับอันนี้เป็นการอธิบายแบบคร่าวๆนะครับขอจบเรื่อง resolution ไว้เพียงแค่นี้นะครับ